สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ หกสามแปด นะครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องร้านทำเค้กนะครับ กิจกรรมใหม่นะที่เพิ่งเข้ามานะครับว่ามาเล่นยังไงนะ แล้วก็สายฟรีเนี่ยมีสิทธิ์ไหม แล้วถ้าเกิดจะเติมเนี่ยอยากเอากระบองเหล็กเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายกันนะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มสมัคร member ยี่สิบ บาท เพื่อลุ้นรับของรางวัลทางช่องช่องผมทุกๆเดือนนะครับ อ่ะ แล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม
คุณใช่ไหมที่กำลังหาร้านเติมเกม One Punch Man the Strongest ราคาถูก นี่เลยผมขอแนะนำร้าน twenty-four Pay ร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัย ไม่มีการ refund ไปเติมที่ twenty-four Pay ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ และอย่าลืมใช้โค้ด RiLyn เพื่อที่ได้ส่วนลดเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมร้านเค้กดีกว่ามันว่ามาเล่นยังไงนะครับ มากดมาที่กิจกรรมร้านเค้กนะครับ อ่ะ กิจกรรมร้านเค้กนะครับ เป็นกิจกรรมที่ง่ายๆนะครับ นั่นก็คือการเปิด การเอาขวดนมเนี่ย ขวดนมนะครับ มาเปิดให้มันครบทุกช่องนะครับ โดยที่ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ ยี่สิบห้า ช่องนะครับ ก็เรียงเลย หนึ่ง อ่ะ ห้า ห้า ตรงนี้ใช่ไหม ห้าคูณห้า ตรงนี้ก็เป็น ยี่สิบห้า ช่องนะครับ โดยที่ถ้าเกิดเราจะเอาของรางวัลตรงด้านขวามือเนี่ยที่จะเป็นพอเปิดหนึ่งแถวเนี่ยจะได้ตราครบรอบอะไรพวกนี้เนี่ย เราต้องทำการเอาขวดนมนะครับ มาเปิดตรงนี้ให้มันครบนะ เออ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยจะได้ขวดนมประมาณแค่สามอันนะ เออ มันก็ดูแบบไม่ได้ยากหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก็วิธีการเล่นง่ายๆครับ เอาขวดนมนะครับ มาเปิดตรงนี้นะ เรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปิดปุ๊บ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  อ่ะ มันก็ไม่ได้ยากป่ะพี่แบบเรามีขวดนมวันละสามขวดทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ยี่สิบห้ามันมีอยู่มันมีอยู่ยี่สิบห้าช่อง แล้วก็มีแค่เก้าวันก็เปิดได้แล้วป่ะ เฮ้ย ไม่ ไม่ใช่นะครับ ต้องบอกไว้ว่าการที่เราขวดนมมาเปิดเนี่ย มันมีโอกาสซ้ำได้นะครับ อันนี้ก็คือไฮไลท์เลยนะ คือมันมีโอกาสซ้ำได้นะครับ อันนี้เท่า เท่าที่ดูมานะ นั่นแปลว่าอะไร สมมติว่า อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะ ผมมีขวดนมกี่อันเนี่ย อ่ะ ผมมีขวดนมอยู่สามอัน เดี๋ยวผมไปรับ quest ก่อน ปึ๊บ ผมมีสามอันใช่ไหมผมเปิดไปปุ๊บ เอ้ย อ่า ผมเปิดมันจะช่องหนึ่งปุ๊บอยู่ตรงนี้ เปิดอีกช่องหนึ่งปุ๊บ อ่ะ อยู่ข้างๆ ผมเปิดอีกช่องหนึ่งปุ๊บ อือหือ ยี่สิบรัวๆเลยว่ะ อ่ะ ผมเปิดไปแล้ว สามช่อง เอ่อ พวกนี้ผมมาเปิดอีก ผมแม่งได้ซ้ำ อันเนี้ยซวย <laughs> เพราะว่าคุณจะไม่มีทางได้ครบแน่นอน ยกเว้นคุณเห็นเลขเก้าข้างบนนี่ไหม คือแต่ละช่องเนี่ยมันมีโอกาสซ้ำได้สูงสุดเก้า เก้า เก้าครั้งนะครับ เนี่ยเลขเก้าเนี่ยมีโอกาสสูงสุดซ้ำได้เก้าครั้ง แล้วก็เลขข้างๆเนี่ยมีโอกาสซ้ำได้มากสุดสิบเก้าครั้งนะครับ ก็รวมๆเนี่ยใช้เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ร้อยสี่สิบ เอ้ย ร้อยแปดสิบ ตรงเนี้ยโอกาสต้องต้องเปิด หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งอะ ถึงจะได้ เออ หนักอยู่นะ <laughs> ผมเลยบอกว่าสายฟรีตรงนี้ถ้าดวงไม่ดีจริงๆ คือคุณไม่มีโอกาสได้อาวุธกระบองเหล็กแน่ๆ เพราะว่าวันหนึ่งคุณได้สามครั้ง แล้วมันมีกิจกรรมแค่สิบสี่วันนะครับ เออ มันก็อยู่ที่ว่าคุณจะดวงดีแค่ไหนนะครับสำหรับตรงนี้นะ อ่ะ โดยที่ขวดนมเนี่ยหาจากไหนได้บ้างนะครับ ขวดนมเนี่ย มันหาได้จากการทำ quest รายวันครับ quest รายวันเนี่ยก็เป็น quest ที่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างค่อนข้างใช้ทรัพยากรเยอะพอสมควรนะ ก็คือมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเข้าร่วมบิงโกนำโชคหนึ่งครั้ง อันนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าเราได้ทุกวัน อ่า ใช้กำลังแต้มนะครับ ก็คือใช้ป่องม่วงวันละสองร้อยนะ อันนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นเซิร์ฟใหม่แล้วกำลังดองป่องม่วงเนี่ย อันนี้ยากมาก เพราะว่า ส่วนใหญ่จะรอป่องม่วง วันที่หกกัน เพราะว่าไปกินป่องม่วงใช่ไหมล่ะ อ่าแคคทีฟกิจกรรมวันนี้ถึงหนึ่งร้อยแต้ม อันนี้ปกติ อัญเชิญพิเศษห้าครั้งนะครับ อันนี้คืออัญเชิญตั๋วแดงนะครับห้าครั้งนะ ถ้าเกิดใครมีตั๋วไม่พอ อันนี้ก็ซวยไปนะ ใช้เพชรห้าร้อยเม็ด อันนี้ก็น่าจะใช้กันครบอยู่แล้วหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ ใช้โก สองหมื่นเหรียญ อันนี้ง่าย ล็อกอินรายวันวันนี้ง่าย ใช้พลังงานห้าร้อยแต้ม อันนี้น่าจะใช้กันทุกคนนะครับ ก็บอกเลยว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างยาก แล้วก็ไม่ค่อยเป็นมิตรกับสายฟรีเท่าไหร่ อ่ะ ซึ่งไอ้บิงโกเนี่ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่มันมีสองส่วนนะครับ กิจกรรมนี้นะ ก็คือบิงโกกับเค้กนะครับ ซึ่ง เค้กนะครับ เราสามารถเอาเค้กที่เราเปิดได้เมื่อกี้เนี่ย เราสามารถซ้ำๆๆๆเนี่ย เราเปิดช่องตรงบิงโกเนี่ย แล้วเราสามารถได้เค้กมานะครับ หรือว่าทำรายวันก็ได้นะ โดยที่ถ้าเกิดเราอยากได้หินกระบองเหล็กเนี่ย เราต้องใช้ แปด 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 นะครับ ไม่ใช่เลขอะไรนะ แต่เป็นเลขของที่ใช้แลกนะครับ เลขแต้มที่ใช้แลกนะครับ เค้กจำนวนก้อนที่ใช้แลกนะ โดยที่ รายวันเนี่ย เราได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบก้อนต่อวัน อันนี้คือทำ quest quest เคลียร์หมดเลยนะ เต็มที่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบก้อนต่อวัน อ่า มันมีอยู่ สิบสี่ วัน สิบสี่ วันได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สิบสี่ ได้ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สิบสี่ เนี่ย ได้ สองพันหนึ่งร้อย ถ้าเกิดเป็นสายฟรีนะครับ คุณไม่มีทางได้แน่นอนของรางวัลตรงนี้นะ ซึ่งสมอ่ะแต่ว่ามันก็มีมาจากตัวเค้กข้างบนนี่อีก เค้กจากบิงโกอีก เวลาเราเอาขวดนมเนี่ยมาเปิดมันก็มีโอกาสได้ เค้ก ตั้งแต่ ยี่สิบ ก้อน ห้าสิบ ก้อน หนึ่งร้อย ก้อน ไปจนถึง สองร้อย ก้อนเลยนะครับ มันก็แล้วแต่ดวงเรานะว่าเราจะเปิดได้เท่าไหร่ อ่ะผมตีตีไปว่าวันหนึ่งเราได้ประมาณ หนึ่งร้อย ก้อน อ่ะ สิบสี่ วัน หนึ่งพันสี่ร้อย ก้อน รวมกับ quest รายวัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ก้อน ก็จะเป็น สามพันห้าร้อย ก้อน สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย ก้อนเนี่ย เราได้อะไรได้บ้างนะครับ หินฮีโร่ ยู อาร์ หนึ่งอัน หรือไม่ก็เอาไปแลกไอ้พวกของข้างล่างเนี่ยแลกได้หมดเลย อยู่ที่ว่าเราเราจะแลกอะไร แต่ของข้างบนเนี่ยเรายังไม่สามารถแลกได้นะครับ อันนี้บอกเลยว่า ตึงๆนะ ถ้าเกิดใครอยากได้ข้างบนนี้ต้องเติมนะครับ <laughs> คุณไม่มีทางได้แน่นอน ซึ่ง อ่ะแล้วมันมันจะมีตรงนี้อีก ถ้าเกิดอ่ะพี่ครับ ผมมีตังอยู่สามร้อยสิบเก้าบาท ผมอยากเติมมันเนี้ย ผมจะได้ ไอ้นี่หรือเปล่า ก็บอกเหมือนเดิมว่าไม่ได้นะครับ ยกเว้นคุณจะดวงดีในตรงนี้นะ อันนี้ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปร่างกระบองเหล็กนะ แล้วก็มีของทั่วไปนะครับ อันนี้ก็อันนี้อันอันนี้ก็โอเคอยู่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ อ่ะโดยที่เค้กเนี่ยเราจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบก้อนต่อหนึ่งวันไอ้ต่อต่อหนึ่งวันนะครับ เป็นเวลาเป็นเวลาเจ็ดวันนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ ทั้งหมดนะ หนึ่งพันห้าสิบ จากตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเอามารวมกับ เอ่อ เอ่อที่ผมพูดไปตอนแรกก็คือ สามพันห้าร้อย ใช่ไหมก็คือสมมติเราได้เค้กวันละหนึ่งร้อยก้อนตรงนี้ อืม แล้วก็รวมกับ quest รายวันหนึ่งร้อยห้าสิบก้อนตรงนี้ แล้วก็บวกกับไอ้ตรงนี้ อ่ะ คุณจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ สามพันห้าร้อย บวกกับอีก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เอ้ย หนึ่ง หนึ่งพันห้าสิบ ก็ได้ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งมันก็ไม่พออยู่ดี <laughs> คุณก็ยังขาดอีกบานเบอเพื่อจะได้ตรงนี้นะครับ ขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ สองพัน กว่า สองพัน กว่าเพื่อแลกปากกาหกแท่งหรือว่าจะแลกหีบปล่อยพลัง หนึ่งอันเวลหก อ่ะแล้วถ้าเกิดผมเติมแบบ อ่ะ พรีเมียมล่ะผมเติมแบบพรีเมียมล่ะหกร้อยยี่สิบเก้าบาทผมจะได้เท่าไหร่คุณจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบก้อนนะครับเท่ากันแต่ว่าเพิ่มเวลาเยอะขึ้นเป็นสิบสี่วันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย คุณจะได้ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย ก้อน รวมมันรวมรวมทั้งหมดนะสิบสี่วันนะครับเป็นเวลาเออเป็นทั้งหมด หนึ่งพัน สองพันหนึ่งร้อย ก้อนโดยที่ถ้าเกิดเอาไปดูกับตอนแรกเนี่ย quest รายวันเนี่ยก็จะได้ สามพันห้าร้อย ใช่ไหม quest รายวันบวกกับเอ่อตีไปว่าวันหนึ่งเราได้บิงโกอีกหนึ่งร้อยอ่ะ สามพันห้าร้อย ปุ๊บ สามพันห้าร้อย บวกกับอีก สองพันหนึ่งร้อย ก็ได้ ห้าพันหกร้อย ซึ่ง <laughs> ซึ่งมันก็ไม่พออยู่ดีเออซึ่งมันไม่พออยู่ดีซึ่งวิธีการที่ทำทำให้คุณจะได้ยังไงก็คือคุณต้องเติมไอ้ตัวนี้ เอ่อสามร้อยสี่สิบเก้าบาทกับ หกร้อยยี่สิบเก้าบาทคุณต้องเติมอย่างน้อยประมาณเก้าร้อยกว่าบาท เพื่อที่จะได้ กล่องอันนี้หนึ่งกล่อง ไม่ก็ปากกาหลอมหกอันอันนี้แล้วแต่ เกมไม่บังคับหรือว่าคุณมีงบคุณก็จะมาสามารถมาจัดไอ้ตรงนี้ได้ตรงนี้ผมก็มองว่าคุ้มนะถ้าเกิดแพ็คไหนคุ้มผมมองว่าไอ้แพ็คเนี้ยคุ้มสุดละ เพราะว่ามันได้ตั๋ว หีบเลือกตั๋ว supply นะครับสองกล่องนะต่อวันนะอันนี้ซื้อได้ต่อวันเลยนะ เฮ้ยต่อวันวะ ไม่ไม่ไม่ต่อวันนี่หว่าชิบหายแล้วเอ้ยตัวระเบิด อ่ะอันนี้ต่อต่อวันอันนี้ก็โอเคนะครับอันนี้คุ้มนะอันนี้คุ้มนะครับใครจะเติมนะไอ้ข้างล่างเนี่ยคุ้มหมดนะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับสรุปง่ายๆนะครับ สายฟรีมีโอกาสได้ไหมสายฟรีมีโอกาสได้แค่หินพัฒนาตรงนี้ถึงแค่ข้างล่างนี้บอกเลยว่าตึง <laughs> สายเติม สายเติมสามร้อยสิบเก้าบาทมีโอกาสได้ข้างบนไหมไม่เท่าสายฟรีนะครับก็คือข้างบนแค่นี้ ข้างบนหินหนึ่งอันแล้วก็ข้างล่างสายเติมสิบสี่วันมีโอกาสได้ไหมสายเติมสิบสี่วันมีโอกาสได้ครับ สายเติมไอ้ข้างบนนี้มีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้แต่ว่าก็ต้องไปลุ้นหน่อยเพราะคุณขาดอีกตั้งพันสี่พันกว่ามันก็มีมีโอกาสได้ผมก็ตีว่าเท่าสามร้อยสิบเก้าบาทเมื่อกี้ก็คือหินฮีโร่หนึ่งหินฮีโร่หนึ่งก้อนแล้วก็ข้างล่างนี้นะครับ อ่ะแล้วถ้าเกิดเติมแบบสองอันเลยล่ะสามสี่เก้าหกสองเก้าทันไหมทันครับคุณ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 ก็จะทันแค่ตรงหีบเลือกตรงนี้แล้วก็ไปถึงข้างล่างแต่คุณจะไม่ทันหิน แต่คุณจะทันหินต้องทำยังไงต้องเติมเพิ่มครับอืมนั่นแหละคือ จุดยากของกิจนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมก็อธิบายไม่ดีเท่าเอ่อเท่า ช่องคุณโอเวอร์เชอร์หรอกก็ มาทำอธิบายให้ดูก่อนนะครับคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะเออก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ